เตือนภัยออนไลน์ เหตุที่ผมทำ ผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ เหตุที่ผมทำ TikTok เนี่ย ผมไม่ต้องการที่จะอะไรเลย ผมไปดูที่สภ.เมืองปัตตานี สภ.เมืองปัตตานี ว่ามันมีเหตุ ถูกหลอกลวงทางออนไลน์ เยอะมากน้อยขนาดไหน ขณะที่ผมไปนั่งอยู่ ชั่วโมงเดียว มีคนเดินเข้ามาแจ้งความ สองสามเคสครับ นี่คือ ปีปีที่น้ำท่วม คือปีที่แล้วเดือนธันวา เฉพาะเขตพื้นที่เมืองเราเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดี ท่านเชื่อไหมครับ เก้าสิบกว่าล้าน ปีครึ่งนะครับ เก้าสิบกว่าล้าน แล้วผมก็ขอดูรายชื่อที่เขาทำทั้งหมด มีสูงสุด พี่น้องเราเนี่ย หกล้าน ลดหลั่นกันไปมา ต่ำสุดหลักพัน สูงสุดหกล้าน ณวันนั้นนะครับ แต่มีหนักกว่านั้นอีกต่อมา มีสิบสี่ล้านอีก สิบสี่ล้าน ผมบอกอุ้ย มาขนาดนี้แล้วผมเป็น ตำรวจ คนหนึ่ง ทำยังไงถึงจะสื่อถึงพี่น้องดูเยอะๆ ก็เลยทำ TikTok เตือนภัยออนไลน์ ตำรวจปัตตานีเตือนภัยออนไลน์ก็เลยทำมา ก็ปรากฏว่า คนดูพอสมควร ท่านเชื่อไหมครับ เอฟ ซี แท้ๆของผมเนี่ย ดู TikTok ผมอยู่ ยังโดนเลย ยังโดนเลยครับ โทรหา ท่านประยง หนูเป็น เอฟ ซี ท่าน ปีสอง มีโทรเข้าทาง Facebook ผม ทาง TikTok โทษทีครับ TikTok ก็โทรได้นะ ผมจำไม่ได้แล้ว ภรรยาก็เห็นเป็นผู้หญิงโทรมา ใครใครใคร ผมก็รับสาย ปรากฏว่า เป็นลูกสาว เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นบอกเป็นลูกสาวบอกคุณแม่นะ ตอนนี้ถูกหลอกแน่ๆแล้วทำยังไงดี คุยอยู่กับหนุ่มคนหนึ่ง คุณพ่อเสียแล้วเหลือแต่คุณแม่อยู่กับลูก คุณแม่ก็อายุ ประมาณ ห้าสิบละ ลูกสาวก็โตละอายุยี่สิบกว่าแล้วหนูจะทำยังไงดี พฤติกรรมเป็นยังไงครับ คือเขาคุยกับหนุ่ม หน้าตาดี ฐานะดี การงานดี เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าคืออะไร ผมผมจะจับโทรศัพท์เขวี้ยงทิ้งเลย ทะเลาะเลย ยึดโทรศัพท์เลย ต้องทะเลาะ ทำไมทะเลาะ ไม่ห้ามเด็ดขาด เงินมาในบัญชีหมด นะครับ ถูกหลอกครับ ผมวางสายปุ๊บแก แกก็จัดการเลย วันต่อมาก็ขอบคุณค่ะ อธิบายให้ดู TikTok ผมอธิบายเข้าใจแล้ว นะครับ กลวิธีของ มิจฉาชีพทางออนไลน์เนี่ย ถ้าจะพูดย่อยๆ มันมีทั้งหมด หนุ่มรูปหล่อจะเอาไปไหนแล้ว <laughs> บอกผมพัวพันยาเสพติดอย่างนั้นงี้ ต้องให้ มีบัญชีต่อเนื่อง จากบัญชีนั้นไปบัญชีท่านอีกหลายบัญชี มีบัญชีที่เปิดที่เชียงใหม่นั่นบัญชีหลัก เงินนั่นก็ต่อเนื่องมาทางผม เปิดบัญชีอีกธนาคารกรุงไทย เขาก็พูด ถ้าเป็นชาวบ้านไม่รู้เรื่องเนี่ย ผมเชื่อว่ากลัวนะ เพราะผมพูดไหลตามเขาเพื่อรู้สิว่าเขาจะใช้กลวิธีแบบไหนไปหลอกชาวบ้าน มันก็วิธีเดิมๆแหละครับ คือหลอกให้เรากลัวว่าผิดกฎหมาย อันที่ อันที่ร้อยเอ็ดผมบอกว่าผมเคย ผมบอกว่าผมจะเปรียบเทียบดูว่า แบบต่อต้านกับแบบเนี้ย แบบว่าเคยเปิดจริงๆเนี่ย พอรู้ว่าเรารู้ทัน มันด่าเลย มันด่าเลย โทษนะครับ ผมบอก มึงไปเปิดร้อยเอ็ดบ้านพ่อมึงเหรอ ผมก็สวนกัน ผมไม่พูด ผมก็หัวเราะไปว่า มีกิจกรรมรายได้เสริม ง่ายๆ ถ้าสนใจ ส่งลิงก์มาให้ กดลิงก์ไปก็เป็นไปไปไลน์คราวนี้ เป็นลิงก์เป็นไลน์ เขาก็จะบอกว่าทำกิจกรรม สั่งรายการสินค้า กดไลค์กดแชร์สินค้า เป็นชุดเด็ก เป็นสินค้านั้นสินค้านี้ ซึ่งทำง่ายๆ เขาจะก็จะโอนไปให้ไปพบกับโค้ช ติดต่อโค้ชนั่นโค้ชนี่ เป็นขั้นเป็นตอนไป เขาก็จะบอกวิธีการทำโน่นทำนี่ ให้ลงทุน ครั้งแรกห้าร้อยก่อน ห้าร้อยก่อน ห้าร้อย พอได้ห้าร้อยเสร็จ ในตารางนะครับ เงินไม่ขึ้นนะ เงินยังไม่โอนมาที่เรา เขาจะมีตารางในในกลุ่มไลน์เขานะ ในไลน์เขา ในกลุ่มไลน์ก็จะมีเยอะ ก็จะมี นางกรนางขอนางคอนาย โชว์บอกนี่ฉันอยู่ตรงนี้ละ ลงทุนหมื่นละ ได้หมื่นสองละ ลงทุนแสนได้แสนสองละ ก็คือหน้าม้า อันนี้ก็เห็นก็เอาลองห้าร้อยก่อน พอลองห้าร้อยเสร็จก็ได้จริงๆกำไรมาหนึ่งร้อยเพียงแค่กดปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ได้มากำไรหนึ่งร้อยเป็นหกร้อย มันได้ง่าย ลงหลักพัน ก็ได้กำไร เริ่มเป็นหลักพัน หลักหมื่นได้กำไรหลายหลายพัน แต่พอเราจะถอน ก็บอกว่า ผิดขั้นตอน ผิดเวลา ผิดเงื่อนไข ต้องลงทุนเพิ่มอีก หนึ่งเท่าตัว พอลงไป สองหมื่น แล้วเขาให้ลงอีก สี่หมื่น สองหมื่น ที่เราลงไปก่อนแล้วนะมันบวกดอกเบี้ยไป สองหมื่นสอง สองหมื่นสี่ ไปแล้ว ก็เกิดความอยากได้ว่าอยากได้ไอ้สองหมื่น สองหมื่นสี่ นั่น อันเดิม บวกอันใหม่อีก สี่หมื่น ได้กำไรอีก เป็น สี่พัน กำไรเยอะขึ้นมาอีก เอาลงอีก สี่หมื่น หวังว่าจะได้เงินก้อนอันเก่า บวกดอก บวกกำไร อันใหม่บวกกำไร หลายหมื่น เชื่อไหมครับ เงินหมดหน้าตัก ก็ยังไปยืมคนอื่นอีก เพื่อที่อยากจะได้เงินตัวเองคืน เขายืม ผมดูแล้วผมอ่าน โอ้ ก็สงสารนะครับ สงสาร โดยเฉพาะผู้หญิง ผมอ่านดูเนี่ย เรื่องพวกนี้เนี่ย ผู้หญิงเยอะ นะครับ เพราะอยู่บ้านแล้วก็อยากได้ อยากได้รายได้เสริม ก็ซ้ำเติมไปอีก นะครับ หลอกให้โลภ มี วัยเกษียณ ขออนุญาต นี่เรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงเลย มีข้าราชการท่านหนึ่งท่านเกษียณ อยู่ดีๆได้รับข้อความ บอกว่าได้รับเงินเพิ่ม บำนาญ เนื่องจาก การคำนวณผิดของกรมบัญชีกลาง ลิงก์มาเลย ท่านก็คิดว่าท่านเกษียณมาสามปีแล้วท่านก็คิดว่า น่าจะได้เงินจริงๆ ท่านก็ไปทำตาม เงินในบัญชีสองล้าน เศษ หายเกลี้ยงเลยครับ นี่นี่เรื่องจริงนะครับ แล้วก็เยอะด้วยนะครับ เช่นเดียวกัน หลอกว่าได้รางวัล ทองคำสิบบาท สิบบาทก็คำนวณตอนนั้นนี่ประมาณ สอง สองแสนมั้งครับ ตอนยังสองหมื่นอยู่ ตอนนี้มันห้าแล้วมั้งครับตอนนี้ ยิ่งตอนนี้ยิ่งแพงยิ่งยิ่งอีกต้องต้องเสียเยอะ เขาขอ แสดงความยินดีด้วย เราจะส่งทองคำไปให้ท่าน จากสู่มือถือมือถือของท่านเนี่ย จากเครือข่าย เอ เอส สมมุตินะครับ ท่านเป็นผู้โชคดี แต่จะได้รางวัลก็ต่อเมื่อโอนค่าภาษี ค่าส่งไปก่อน ท่านก็มาซื้อ ส่งไปจริงๆครับ ภาษีเออภาษี ยังไม่พอค่าส่งอีก ค่าส่งแล้วยังไม่พออีก ยังมีค่าประกัน ความเสียหายอีก ท่านก็โอนไปอีกครับ สรุปแล้วท่านโอนไป สี่หมื่นกว่าบาท โดยคิดว่าจะได้ทองคำสิบบาท นะครับ คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ถามว่ามันจะเชื่อทุกคนไหม เขาก็จะสุ่มไปเรื่อยๆ เป็นร้อยเป็นพัน มันน่าจะต้องมีคนเชื่อสักคนหนึ่ง นี่แหละครับเขาทำ เอาละครับ มันจะมีอีก ค่าน้ำประปา ค่าประกันประปา ห้าพัน ให้รีบไปทำ ตรงนี้บริการฉับไว ไม่ต้องไปที่ทำงานแล้ว ไม่ต้องไปที่สำนักงาน บริการฉับไวถึงที่ ขอให้ทำได้เลย เงินจะเข้าบัญชีท่านทันที การไฟฟ้า น้ำประปา ก็ทำตามที่บอกเหมือนกันนะ กดหนึ่งสองสามสี่ห้า กดเลขบัญชี กดรหัส กดอะไร เพื่อเงินจะได้เข้าทันที ก็คือเงินหายไปหมด นะครับ มีตัวอย่างจริงๆนะครับ ที่ผมเล่ามานี่ ผมนั่งอ่านดูเป็นปึ้งเลย สำนวน สำนวนผมนั่งอ่านแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง เพื่อจะได้ไปพูดทางโซเชียล ก็เลยต้องอ่านเยอะ นี่หลอกให้โลภ เอาสุดท้ายเลย หลอกให้หลง ให้รัก แล้วก็ให้โอนเงิน ที่ผมพูดน้องผู้หญิงโทรหาผมตอนตีสองนั่นแหละครับ นั่นคนยะลา รู้จากโซเชียลที่ผมลง TikTok นะครับ ปัตตานีเรามีไหม ตัวเป็นๆก็มีครับ เป็น เอฟ ซี ด้วยครับ เป็น เอฟ ซี ด้วย ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ แล้วก็ท่านก็มาพบผมเป็นๆด้วยนะ บอกว่า มีนายตำรวจหนุ่มรูปหล่อ ไปจีบท่าน อายุเท่าผมนี่แหละ ผู้หญิงนะ ผู้เสียหายเป็นผู้หญิง อายุเท่าผมเนี่ย ยกตัวอย่างนะผู้หญิง ผมมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย มีทุกอาชีพให้ฟัง หลอกให้หลงให้รัก ให้โอนเงิน เคสนี้เอามา มาหาผมเลย เอารูปมาให้ผมดูด้วย เนี่ยนายตำรวจ หนุ่ม ท่านโสดนะครับ ท่านโสด อายุเท่าผมแต่ท่านโสด มีตำรวจหนุ่มมาจีบ ท่านรู้จักไหม ผมก็ยืนยันเลยว่า รู้จัก รู้จัก โอ้ หน้าตาดีนิสัยดี ผมก็เกริ่นไปก่อนไง อุ้ย รู้จักกันได้ยังไง โอ้โห รู้จักทางโซเชียลนะ ผมก็ ผมก็ตบท้ายด้วย เขาชวนลงทุนหรือยัง ชวนแล้วค่ะ แล้วหนูลงไปแล้วด้วย ลงลงยังไง ลงไปห้าหมื่น แล้วได้ขึ้นมาแล้วค่ะ กำไรห้าพัน ง่ายมากเลยค่ะทำแป๊บเดียวปั๊บปั๊บปั๊บ เขาโอนเงินมาคืนเลย คือมิจฉาชีพประสบการณ์เขาก็เยอะเหนือชั้นก็เยอะ เขาดูออกว่าเคสนี้เริ่มต้นด้วยห้าหมื่นเนี่ย เคสนี้ต้องเหยื่อนี่ต้องมีเงินเยอะแน่นอน มีเงินหลักล้านแน่นอน ถูกไหมครับถ้าห้าพันห้าร้อยนี่โอ๊ย ไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องพูดมาก ผมบอก พี่ พี่เชื่อผมไหม ไอ้รูปหล่อที่คุยกับพี่เท่านี้ มันเป็นนักเรียนร้อยตำรวจรุ่นน้องผมผมรู้จักมัน แต่ไอ้คุยอยู่กับพี่ทุกคืนทุกคืนน่ะ มันไม่ใช่มันเป็นมิจฉาชีพเป็นโจรอยู่พม่านู่น เป็นไปได้เหรอนี่กำลังนัดไปเจอกันที่ระยองอยู่เอ้า เอ้ยไม่ใช่ระยอง จันทบุรี บอกไปได้ไง ไปพอดีจะไปดูสวนดูอะไรเขา บอกว่า พี่ถ้าพี่ไปพี่อาจจะถูกฆ่านะแต่ความจริงเนี่ยพี่ไปก็ไม่ได้เจอหรอก เพราะคนคุยอยู่กับพี่เนี่ย มันอยู่พม่า กองแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่พม่า ถ้าพี่ไป มันก็บอกว่าติดภารกิจอยู่โน่น พี่ไม่มีทางได้เจอมันหรอกเพราะมันเป็นมิจฉาชีพ ผมพูดขนาดนี้นะ ด้วยความเป็นห่วง มาพบผมตอนเช้า คืนนั้นผม ตามมาที่บ้านเลย ผมบอก ไปเข้าไปบ้าน กดกริ่งอะไร ขอผมก็คุยแกบอกพี่พี่ยังคุยอยู่กับมันอีกเหรอ มันมิจฉาชีพนะ ทำยังไง พี่ถ้าพี่เป็นพี่สาวผมนะ ผมจับโทรศัพท์ขว้างทิ้งละ ถ้าเป็นน้องสาวผมก็จับขว้างทิ้งละ ผมมาเตือนขนาดนี้พี่ยังไม่เชื่อผมอีกเหรอ ผมจะให้ผมทำยังไง ไม่เป็นไร ฉันจะหลอกมัน เดี๋ยวฉันจะลงทุนวันนี้ หลักล้าน แล้วก็จะเอาสักสองแสนก็จะอ่า เขาพูดอย่างนั้นเลย บอกพี่ ถ้าถึงหลักล้านเมื่อไหร่เนี่ยเพราะพี่เนี่ย ครั้งแรกพี่หลัก หมื่นห้าหมื่นเนี่ย มิจฉาชีพเขารู้แล้วว่าพี่ต้องหลักล้านแน่นอนใจปั้มแน่นอน ไม่เชื่อ ผมบอกพี่ ผมอยู่นั่งเป็นชั่วโมงเลย พี่ลองถามมันสิตัว ถามมันกลับไปรู้จักประยงโคตรสาขาไหม เพราะไอ้ ในรูปนั้นน่ะมันรู้จักผม ผมก็รู้จักมัน ทำงานที่กรุงเทพมาด้วยกัน ผมเคยทำงานที่กรุงเทพ พี่ไม่เชื่ออีกเลย ถามมาสิ ถามต่อหน้าผมเลยผมจะนั่งนิ่งๆ ผมไม่ ผมไม่ ผมไม่โพล่งไม่อะไรให้พี่นั่นหรอก แกก็กลับไป รู้จัก พันเอกประยงโคตรสาขาไหม อันนั้นบอก ไม่คุ้น พี่เขาอาจจะเปลี่ยนชื่อหรือเปล่า พี่ก็เปลี่ยนชื่อหรือเปล่า ชื่อนี้ไม่ ไม่ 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 ไปโน่นเลย อ่ะ คุยไป คุยไป สักพักหนึ่งผมบอก พี่ เห็นไหม ถ้าของแท้มันต้องรู้จักผมเนี่ย ประยงโคตรสาขาเนี่ย ผมนี่ ในโรงเรียนร้อยเนี่ย รุ่นน้องเนี่ยรู้จักผมหมด เพราะผมเป็นนักเรียน ปกครองเขา เขาต้องรู้จักผมหมด ไม่มีทางหรอกประยงโคตรสาขานี่ ถ้าเปลี่ยนประยงโคตรสาขา มันต้องเป็น ประยงนามสกุลเพราะๆ ถูกไหมครับ ยาวๆ ผมก็พูดไม่เชื่อ ผมบอก เอางี้ ผมนั่ง ผมก็อึดอัด ไปโทษนะ ไปซื้อเบียร์ให้ ลองสักกระป๋องสิ จะนั่งเย็นๆ ดูคนที่ว่า จะยังจะ ยังจะถูกหลอกอีกไหม ผมยังคุยอีก ผมเอาคุยพี่คุยไป ผมบอกสุดท้าย ผมกลับแล้วนะพี่ พรุ่งนี้อย่าโทรหาผมนะ ว่าถูกหลอก อย่าโทรหาผมนะ ผมยังไม่ตื่นเลย ตีห้ากว่าๆ โทรหา ท่านรอง โอนจริงๆค่ะ ล้านห้าค่ะ หนึ่งล้านห้า ผม ผมบอก ผมไม่ซ้ำเติมพี่ ไม่เป็นไร ที่ผมบอกไม่พาไป เดี๋ยวผมพาไปเอง พาไปเงียบๆนะคะ เออ มาพาไปเงียบๆไปแล้วไม่นั่นหรอก นี่คือความจริงเล่าให้ฟัง นี่คือ ชาวบ้าน